ได้ก็เสื้อผ้าก็ต้องให้เข้าท่าต้องเข้ากันหน้าต้องดีที่เรียบไม่เรียบก็ไปไม่ได้อีกแค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่งซะเต็มที่ก็ไม่เข้าเรื่องก็ไม่ใช่ที่จะว่าก็ไม่ได้ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่ถ้าชอบให้ยุ่งยากถ้าชอบให้มากก็ช่าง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 มัน ไปอย่างนี้มันจะดีไหมปล่อยไปก็ใครจะทนไว้จะง่ายไปหรือเปล่า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and ห้า and หก and เจ็ด and แปดหนึ่งสองสาม and สี่ห้าหกเจ็ด and แปด and หนึ่งสองสาม อ้าไม่ทัน ง่ายมากก็ง่ายจนยุ่งยากไปเจอเขาเข้าไปชอบเขาเข้าก็คิดง่ายๆคนนี้ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่แน่คนนี้ไม่พลาดแน่ก็ใจมันง่ายเลยชอบจนได้ก็ชอบไปเลยปัญหาอะไรไว้ค่อยไปแก้เอาก็เลยเป็นเรื่องยุ่งตรงที่เขาชอบยุ่งยากให้มากเรื่องมันเหมือนกับเพื่อนเนี่ยเขาว่าว่าเราช่วยรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าใช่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 ช่วยแน่กูซื้อไม่เรียบให้เรียบแล้วเราก็อึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้งก็ถ้าจะต้องให้ช่วยด้วยก็ต้องให้เพื่อนช่วยก็ต้องให้ช่วยให้ช่วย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 ด้วย ก็ต้องให้ช่วยด้วยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงจะทำยังไงให้เขามีใจล่ะเรามันควรจะไปทำตัวยังไงให้ดูดีล่ะเอากางเกงอะไรจะไปส่งอะไรให้ดูดีล่ะเชื่อจะเชื่อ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  เชื่อกันบ้างเชื่อบ้าง ง่ายไปหรือเปล่า อืมมาลืม ยุ่งหน้าไม่ต้องมายุ่งข้างหน้าไอ้เพื่อนมาบ้าก็ชอบมาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเราช่วยมาว่าว่ามักง่ายหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชอบไม่ง่ายอะไรก็ได้ก็ไม่เรียกว่าช่วยนะกูแค่ไม่ชอบยากต้องให้เป็นเรื่องยุ่งยากให้มากเรื่องให้เสียเวลาทำไมอ่ะง่ายๆก็ได้เนี่ยก็ชอบไม่ง่ายก็ชอบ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 เอานะ นี่จะดีอะอยู่ไปอย่างนี้มันจะดีไหมปล่อยไปก็ใครจะทนไว้จะง่ายไปหรือเปล่า ปล่อยไปอย่างนี้จะดีอะอยู่ไปอย่างนี้มันจะดีไหมปล่อยไปก็ใครจะทนไว้จะง่ายไปหรือเปล่า อันสอง เรื่องมากก็เพื่อมันเรื่องมากก็ชอบไปยุ่งชอบยากให้มากเรื่องง่ายๆไม่ได้เสื้อผ้าก็ต้องให้เข้าท่าต้องเข้ากันหน้าต้องรีดให้เรียบถ้าไม่เรียบก็ไปไม่ได้อีกแค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่งซะเต็มที่ก็ไม่เข้าเรื่องก็ไม่ใช่ที่จะว่าก็ไม่ได้ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่เธอชอบให้ยุ่งยากเธอชอบให้มากก็ช่าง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 มัน หนึ่งสอง ต่อไปละ
อย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
ง่ายมากก็ง่ายจนยุ่งยากไปเจอเขาเข้าไปชอบเขาเข้าก็คิดง่ายๆคนนี้ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่แน่คนนี้ไม่พลาดแน่หัวใจมันง่ายเลยชอบจนได้ไปชอบไปเลยปัญหาอะไรไว้ค่อยไปแก้เอาก็เลยเป็นเรื่องยุ่งตรงที่เขาชอบเรื่องมากให้ยุ่งยากนิสัยมันเหมือนกับเพื่อนเนี่ยกูว่าว่าเราช่วยหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าใช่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 ช่วยแน่กูซื้อไม่เรียบเรียบแล้วเราก็อึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้ง ป่ะปะ
Bailamos, bailamos, let the rhythm take you over, bailamos.
มอส
Te quiero, amor mío, bailamos.
อ่ะ
เฮ้ย
เอาตู้ลงอ้าวเจ็บ
เอา
อยากเห็นชุดแล้วเนาะ สรุปเต๋าแหวกอกจ้า
โชว์สาดือ โชว์สาดือ
ไป
ฉันแค่ได้ฉันไม่ได้โกรธนะแต่ไม่ลืมเธอแต่ไม่เอา